นี่เอารุ่นไหนกันแน่ส่วนเนี้ย
โอ้ก็มันมีทุกรุ่นเอาหมด
<laughs> ข้างบนเนาะดอกบานมีอะไรมีหมดเลยทุกรุ่นเลย
นี่คือวันนี้วันที่แปดธันวาคมหกเจ็ดนะคะหางแย้ช่อนี้ก็คือผ่าฝนมา
ใช่แล้ว
ใช่
ฟอร์มตาดอกไหลมาจากตอนใบแก่อีกเยอะเลยนี่นี่ทางนั้นเลยครับ
นี่
เนี่ย
นี่แก่พอดีนี่อัน
มาก
มาทีหลัง
นี้ชุมชนใหญ่นะเพียบเลย
กำลังออกอีกเนี่ยชุดขาวๆเล็กๆแบบนี้
สวยมากอะ
มันเหมือนไม่ได้อีสานนั่นเนี่ยช่อมันเลยนะ
ยาวเลย
ยอดยาวมาก
อ่ะ
จิ๊บก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไม่ได้ใส่จิ๊บ
แม้กระทั่งทั้งต้นเนี่ยมีดอกรุ่นเนี้ยเป็นเยอะมากถ้าข้างบนเนาะดอกบานมีอะไรมีหมดเลยทุกรุ่นเลย
ชุดนี้นี่มันมีมาออกมาอีกเนี่ยแบบที่
กระใบมันเพิ่งจะแก่
เนี่ยเนี่ยอันนี้ชุดนี้เพิ่งมาเนี่ย
ก็นี่แหละมันออกมาตอนความพร้อมของต้น แต่อันนี้มันออกมาจากจากอะไรพี่ประสิทธิ์ จากความสม่ำเสมอ
บีไบโอแม็กทุกวันทุกอาทิตย์นะไม่ใช่ทุกอาทิตย์ทุกวันทุกอาทิตย์
เนี่ย เนี่ย ออก ปวดฉีดพ่นกันทุกทุกอาทิตย์ยังไม่ขาด
เออ
พี่ประสิทธิ์ไม่มีข้อแม้ด้วยฝนตกแดดออกฉันก็พ่นน่ะ
เออพ่นหมด
เราพ่นได้ไง
เพราะเราไม่ได้พ่นมีคนพ่น
ไข่ปลาตาปูมาเต็มหมดเลย
ใช่ชะนีก็ออกดีชะนี
อืม
ปกติชะนีจะออกยากนะแต่
รุ่นนี้ในราคาเขาเลยเนี่ย
โอ้ยมาสองสองปีที่แล้วเนี่ยโหเป็นโรคทั้งนั้นเลยนะบนเนี่ยแล้วขอนไปได้ตั้งหลายต้นนั่นนั่นเนี่ยรุ่นเนี่ย
อืม อีกสิบวันพี่ประสิทธิ์จะเจอนี่เลย
อืม
ไข่ปลาตาปูมาตามนี้อีกมาตามนี้อีก
ก็เนี่ยมันกำลังจะออกให้เนี่ยเนี่ย
อ่า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่า ใบพี่ประสิทธิ์ยังไม่แก่เลยดอกเนี้ยได้มาก่อนที่ดอกที่มันมารุ่นแรกๆเนี่ยมันมาความจากความสมบูรณ์ของอาหารนะ
แต่แปลงนู้นแปลงนู้นมันก็เริ่มมีตุ่มแล้ว
นี่กลางต้นเนี่ยเอาไว้เลยนะ อยู่นะเนี่ยนี่เต็มทั้งหมดเลยอันนี้คือรุ่นใบแก่รุ่นรุ่นความสมบูรณ์ของต้น
หลัง
รุ่นหลังนะเพราะใบแก่
ครับ
แต่ทีเนี้ยไอ้รุ่นแรกๆที่ออกมาเนี่ย อันเนี้ยขอให้เครดิตไบโอแม็กพลัสเพราะว่ารุ่นนี้มันมาจากความสมบูรณ์ของอาหารเพราะใบยังไม่แก่แต่ได้ดอกมา ดูดิดิเนี่ยแหละ
ในชุดหลังชุดหลัง
ชุดหลังเนี่ยมันจะมาอีก มันมันมันทำให้พี่ประสิทธิ์ได้เพราะเราใช้กันมาต่อเนื่องไง
นี่คือออกยันโคนเลยนะคะเนี่ย
เออเนี่ยมันก็มี
อืม
แต่เนี่ยอันนี้จะมีหลังอันนี้จะหลังกำลังกำลังจะมา
ปีใหม่อ่ะได้เห็นไข่ปลาตาปูเต็มท้องแขน
ทุเรียนมาตั้งหลายปียังไม่เคยจับเงินล้าน
โอ้ไม่เคยได้แล้ว
ปีนี้ได้แน่ๆพี่
คือกล้าการันตีไหมคะว่าไบโอแม็กพลัสล้วนๆเนี่ย
นี่
ใส่อะไรด้วยไหมพี่
ไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยใบแม็ก
มี ไม่มีอะไรเลย <laughs> อันนี้เราเชื่อมือกันเพราะถามกันทุกวัน
ใบแม็กก็ยาละยาลาแล้วก็ยาฆ่าแมลงเอาทุกรุ่น
เออ อ่าทุกรุ่น
เอาทุกเม็ด
มันได้ก็ได้ครับมันได้อยู่แล้ว
อันนี้จะตายเลยยังยังยังมีลูก
โอ้
มีทั้งดอก
พวงวันนี้พวงวันนี้
เห็นใบปลายยอดนี่ไม่ไม่แก่สักยอดนึง
ใช่
แปลงนี้ปีที่แล้วผลผลิตเป็นยังไงคะ
โอ้ปีแล้วแย่หน่อยตอนนี้ก็เพิ่งมาแล้วแถวนี้เพิ่งเริ่มมาทั้งนั้นไม่ใบไม่ค่อยมีแต่มองนี่อะไรยังลูกยังสวยนั่น